นี่2 รุม 1ครับผม2 รุม 1ฟาด เออตายอู้อย่างนี้นี่เองมันช่วยกันตีนะครับผมซึ่งแปลว่าถ้าอีกตัวก็จะเป็นปลาหอกนั่นเองโอเคโอเคเจ๋งเจ๋งโอเคจัดว่าแจ่มมากๆอ่ะเฮ้ยปั๊มเวลได้เลยนะเนี่ยโอเคมาครับผมตัวนี้มาฟัดกันครับผมฟัดกัน ขอบคุณผู้ติดตามทุกคนตอนนี้ก็ถึง100 sub แล้วนะครับขอบคุณมากจริงๆ 10% ของ 1,000 sub แล้วไปกันต่อเลย เอาเลยครับผมก็กราบสวัสดีด้วยผมตอนนี้ Wave Na นะผมในเกม Mini World โอ้ยก็อยู่กันเกม Mini World นะครับผมโอ้โหหลังจากที่ว่าฆ่ามังกรไปได้แล้วก็หายไปสักพักกับเป็นซีรีส์ Minecraft เลยนะผมมีใครคิดถึงพี่จิ๋วไหมจ๊ะโอ้โหพี่จิ๋วทักทายคนดูหน่อยเร็วไม่ได้เจอกันนานนะครับผม
สวัสดีจ้าทุกคนคิดถึงพี่จิวกันไหมจ้า
ครับผมคิดว่าคนดูน่าจะคิดถึงพี่จิ๋วน่าดูนะครับผม <laughs> ไม่ได้เจอกันนานพอควรนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้เราจะมาทำอะไรนะผมสำหรับวันนี้นะผมเราวางแผนไว้นะผมว่าเราจะมาจับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมาจับไอ้ที่มันคือไอ้เนี่ย จับสัตว์ป่านะทุกคนผมอยากจะมาไม่ใช่จับสัตว์ป่าไว้ผิดจับคนป่านะผมอยากจะมาจับคนป่านะผมสำหรับคลิปนี้นะผมโอเคเดี๋ยวเรามาเตรียมอุปกรณ์กันหน่อยนะผมตอนนี้มันก็จะมืดแล้วนะผมโอเคขอเป็นประมาณสัก2กองไฟนะผมวิธีจับก็ดูตามไปพร้อมๆกันได้เลยนะผมเราจะมาจับคนป่ากันนะผมสำหรับ part นี้โอเคก็ เตรียมกองไฟมา2กองนะครับผมแล้วเราก็เอากองไฟไปวางไว้นะครับผมเดี๋ยวขอทำเป็นไอ้นี้ด้วยนะมันต้องใช้ เดี๋ยวทุกคนดูไปพร้อมๆกันก็ได้นะผมใช้ผมอธิบายก็อธิบายไม่ถูกนะผมรู้สึกว่าโอเคผมมีไอ้นี้อยู่โอเคสวยครับผมแล้วเราก็มีกระดูกโอเคถ้าว่าเราทำกระดูกได้นะผมมันจะเอามาแบบว่าจับได้ทุกคนเดี๋ยวดูนะมันจะทำอันนี้ได้นี่ โอเคมันจะทำอันนี้ได้ครับผมซึ่งอันเนี้ยมันจะใช้ในการจับนะครับผมจับ เขาเรียกว่าอะไรจับพวก คนป่าไอ้พวกคนป่าที่มันปาธนูอะไรพวกนี้แบบไม้กระบองก็ได้นะผมมันจะทำให้มันเชื่องได้ไปทุกคนน่าสนใจมากนะผมโอเคเดี๋ยวเราเอามาไว้แถวนี้นะผมเดี๋ยวเราจะล่อมันมาแล้วก็เราก็จะไว้แถวนี้นะผมโอเคแล้วก็จุดไฟนะผมจุดไฟอย่างนี้โอเคแล้วเราก็เอาเนื้อไว้ข้างบนครับผมแบบนี้นะครับผมโอเคแล้วเราก็ทำได้หลายกองหน่อยนะผมหลายๆกองหน่อยให้มันแบบห่างๆกันอย่างนี้โอเค อย่างนี้ครับผมโอเคผมแล้วเราก็ไปล่อมันมานะทุกคนเราก็ไปล่อมันมาใกล้ๆอย่างนั้นนะผมเราก็ไปล่อมันมาใกล้ๆนะแล้วเราก็จะหาจังหวะเอาไอ้เนี่ยไปปาที่มันนะผมมันจะเห็นนะมันจะเห็นว่าเฮ้ยตามันดีเกินดูดิ ตามันดีเกินครับผมดูดิเฮ้ยขนาดอยู่ไกลๆนะครับผมโอเคเราต้องอยู่ห่างนะมันจะร้องเพลงทุกคนคือมันจะร้องเพลงเราห้ามเข้าไปใกล้นะผมถ้าเราเข้าไปใกล้อ่ะมันจะตีเรานะผมเฮ้ยนี่ไอตัวนี้มันเห็นครับผมไอตัวนี้มันเห็นไอตัวนี้มันเห็นไอตัวนี้มันเห็นเราโอเคไอให้ตัวนู้นเล่นไปตัวเดียวนะผมให้ตัวนู้นเล่นไปตัวเดียวโอเคมันหลับแล้วครับผมมันหลับแล้วเฮ้ยยังมันกินมันกินมันกิน มันกินนานจังวะโอเคหลับแล้วผมหลับแล้วหลับแล้ว หลับสิ โอเคแล้วก็กดที่กระดูกอย่างนี้นะครับผมแล้วก็จะได้เป็นตัวนะผมนี่เห็นไหมเป็นคนอย่างนี้ทุกคนเดี๋ยวไอตัวนี้มันตีนะเดี๋ยวเฮ้ยมันกิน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 ขออีกตัวหนึ่งขออีกตัวหนึ่ง โอเคครับผมสวยสวยสวย เฮ้ยไม่เอาผมจะเอาเป็นไอ้นี่เว้ยผมไม่เอาตัวนี้ก่อนผมไม่เอาตัวนี้ผมไม่เอาตัวนี้ผมขอเป็นอีกตัวหนึ่งนะผมไอตัวนี้ได้แล้วนะทุกคนเอ้ยแกมานี่สิแกเข้าไปในบ้านฉันสิอย่ามาตรงนี้สิเดี๋ยวไอ้นั้นมันตีครับผมไอ้ NPC พวกเนี้ยไอ้หมอนพวกนี้มันตีนะผมมันจะตีไอ้ตัวคนป่าที่เราจับให้มันเชื่องแล้วนะทุกคนบอกเลยว่ามันจะตีนะผมโอเคเดี๋ยวเราต้องขอฟันมันหน่อยนะผมเนื่องจากว่ามันตีน่ารำคาญกันเกินไปนะครับผม เดี๋ยวเราจะประเด็นคือตอนเนี้ยเราควรจะเอามันเข้าบ้านไปนะผมซึ่งมันไม่เข้าไปวะตอนเนี้ย มันอยากกินขนมปังนะผมเราก็ต้องหาให้มันนะทุกคนเนี่ยทุกคนครับผมพอจับได้แล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้นะผมเนี่ยพอจับได้แล้วใช่ไหมมันเชื่องแล้วนะผมก็มันก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้ทุกคนจากคนป่าอย่างมันก็จะเป็นอย่างนี้ครับผมซึ่งมันทำอะไรได้อ้าวโทษทีจ้า I'm sorry จะกระดุยจะกระดุยนะผม <laughs> ซึ่งตอนนี้มันทำอะไรได้ผมก็ยังไม่รู้เท่าไหร่นะผมโอเคเดี๋ยวว่าแต่ว่าผมจะ ขอเป็นยังไงดีอะขอเป็นเดี๋ยวนะผมอยากจะให้มันอีกตัวหนึ่งอะขอเป็นอีกตัวหนึ่งที่เป็นตัวถือไม้กระบองอะทุกคนผมอยากได้ตัวหมดธนูหมดนะผมอยากได้เป็นตัวถือไม้กระบองอะแต่ว่าตัวถือไม้กระบองแถวนี้ไม่มีเลยว่ะโอ้โหนั่นไข่ระเบิดก็ผมไม่เอานะเราอยากได้ตัวถือไม้กระบองอ่ะแถวนี้มันไม่มีเลยทุกคน โอเคผมเหมือนจะเจอนะผมเหมือนจะเจออยู่ทางนู้นไกลๆเลยนะผมซึ่งมันอยู่กับไข่ระเบิดแล้วก็ สิ่งที่เรียกว่า ไอตัวหายตัวได้ทำไมมันซ้อนกันอย่างนี้อ่ะ what น่ากลัวเกินไปว่าเฮ้ยมันจะซ้อนกันอย่างนี้สิดูดิมันซ้อนกันนะบั๊กมันนี่ครับมันซ้อนกันครับผมโอ้โหเดี๋ยวไอตัวนี้เห็นเราแล้วโอเควางอันนี้โอเควางไว้ครับผมแล้วเราก็จะให้มันกินไก่นะผมให้มันกินไก่มันน่าจะกินนะทุกคน แล้วมันเห็นเราอะมันเห็นเรานะผมมันเห็นเรา มันไม่กินไก่มันเห็นเรานะผมเราควรจะไปแอบนะผมไม่ให้มันเห็นเรานะผมจังหวะนี้ มันเลือกไปมันไปกินไก่แล้วผมไปกินไก่แล้วคุณมันไปกินไก่แล้ว โอเคนะครับผมมันไปกินไก่แล้วผมตามนั้นเลยนะครับผม โอเคแบบนั้นเลยนะผมมันจะไปร้องเพลงครับผมเหมือนไอตัวนี้นะผมเหมือนไอตัวนี้เราฆ่าไอตัวนี้ก่อนฆ่าไอตัวนี้ให้มันไปกวนนะผมอย่าให้มันไปกวนตัวนั้นนะผมโอเคมันก็จะร้องเพลงแบบนี้นะผมแล้วเราก็จะเตรียมกระดูกไปกดที่มันนะผมซึ่งไอตัวนี้พอเลี้ยงเสร็จมันจะไม่เหมือนตัวนั้นนะผมคนละตัวกันนะทุกคนโอเค มาเรียบร้อยกินกิน คืนนี้มันกำลังกินนะทุกคน แล้วก็กระดูกไปกดตอนมันนอนนะเว้ย เราก็จะได้ตัวมันมาเขาเรียกว่าทำให้มันเชื่องอะทุกคน โอเคมันหลับแล้วครับผมโอเคเรากดจึ๊บอย่างนี้ครับผมนี่มันก็จะกลายเป็นคนป่าแบบเชื่องนะผมนี่เห็นปะโอ้โหโคตรเท่ผมส่งโมฮอคเลยเนี่ยโอ้โหยังแจ่มครับผมโอเคซึ่งตอนนี้ผมขอเป็น2ตัวนี้ก่อนนะผมซึ่งเราโอ้โหไอตัวนั้นมันซ้อนกันนะดูมันบั๊กกันดูดิ what นั่นไงทุกคน เดี๋ยวมันเห็นผมตอนนี้มันเห็นผมมันเห็นผมมันเห็นผม โอ้ อะไรวะมันบั๊กแล้วมันถือไอตัวละไข่ระเบิดมาทำอะไรวะ ที่ผมขอเคลียร์มันก่อนนะทุกคนผมกลัวจริงๆมันตีแรงมากๆโอเคผมขอนอนก่อนแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวไอ้พวกนั้นมันโดนมอนตีนะผมกลัวมันโดนมอนตีนะผมเพราะว่ามันเป็นแบบมันโดนมอนตีได้ด้วยนะครับผมเราไม่อยากให้มันโดนมอนตีโอเคเช้าเช้าแล้วนะผมเราไปดูกันดีกว่านะครับผมว่ามันทำอะไรกันได้นะผมโอเคก็จับมาแล้ว2ตัวนะผมขอเป็น2ตัวนี้ก่อนนะผมจริงๆมีกระดูกอีกอันหนึ่งนะแต่เก็บไว้ก่อนก็ได้ครับผมนี่พอจับแล้วใช่ไหมมันก็จะแบบอย่างเงี้ยทุกคนมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยซึ่งมันบอกว่าอยากจะกินขนมปังนะผมโอเคเราจะลองเอามาให้มันดูนะผมยังไม่รู้นะว่ามันอะคือมันทำอะไรได้นะความสามารถของมันแบบเน้นๆเลยอะผมยังไม่ได้แบบว่าไปดูในส่วนนั้นนะผมแต่ผมเหมือนว่าพอรู้นิดๆหน่อยๆก่อนนะผมโอเคเดี๋ยวเราจะลองทำดูนะว่ามันอยากได้ขนมปังถ้าเราเอาขนมปังมาให้มันแล้วมันจะให้อะไรเรานะผมโอเคเดี๋ยวมีโอเคมีขนมปังอยู่5ชิ้นนะผมจัดไป โอเคมาเอาไปให้มันกันดีกว่านะผมปิดเปิดสิจ้าโอเคไม่เปิดละโอเคปั๊บโอเค มามันอยากกินนะผมเราก็ให้มันเลยนะผมโอเคโอ้ให้แล้วมันก็จะขึ้นว่าที่มั่นใจมันก็จะเป็นแบบชื่อของเราเลยอะไรอย่างนี้เว้ยโอเคถ้ากับว่าเหมือนแบบเลี้ยงมันอะเลี้ยงมันอย่างนี้ครับผมโอเค แล้วยังไงอะยังไงอะคือแบบทำอะไรได้ครับผมคือทำอะไรได้เหรอคือทำอะไรได้อะก็ไม่เห็นทำอะไรได้นี่ มีชื่อแล้วยังไงต่อครับผมมีชื่อแล้วยังไงต่อเหรอทำอะไรได้ปะ โอ้มันร้องเพลงครับผมมันร้องเพลง มันร้องเพลงแล้วไงต่อมีความสามารถอะไรอุ้ยอุ้ยอุ้ยมันขึ้นเป็นเครื่องหมาย question mark ครับผมดู ผมไม่ได้ตีมันนะมือผมรั่นโทษที I'm sorry จะกระดุยจะกระดุยครับผมโหคือว่ามันขึ้นเป็นเครื่องหมาย question mark อะทุกคนดูดิคืออะไรไม่รู้นะผมโอเคเดี๋ยวเราจะลองฮะเราลองกดไปแล้วกันเนาะดูดิว่ามันจะทำอะไรได้นะผมเฮ้ยเฮ้ยมึงจะโดนไฟไหม้สิอีบ้าโอ้โห เดี๋ยวเราจะลองเอาดาบมาให้มันนะผมเนื่องจากว่ามันขึ้นเป็นเครื่องหมาย question mark นะผมเราจะลองคราฟดาบมาให้มันดูนะทุกคนมันอาจจะเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันช่วยเราตีหรือเปล่าน่าสนใจนะผมโอเคขอเป็นดาบเหล็กธรรมดาพอแล้วกันเนาะกลัวมันจะแบบเอาเพชรเอาดาบเพชรเราไปนะผมเปลืองนะผมเปลืองโอเคขอเป็น stick หน่อยนะผม stick โอเค stick นะครับผมแล้วเราก็จะเอาเป็น ดาบเหล็กเนาะ โอเคได้ดาบเหล็กมาอันหนึ่งนะผมมันจะไปยืนไฟไหม้ทำไมวะฮะมันไม่ต้องไปยืนไฟไหม้เดี๋ยวมึงก็ตายหรอกไอ้บ้า อะไรของมึงเนี่ยครับผมดาบเหล็กนะผมเราลองกดไปดูนะ หุยดูดิพอให้ดาบแล้วมันกลายเป็นแบบนักรบเลยครับผมทุกคน เอาว่า คือยังไงมันจะช่วยเราตีอย่างนี้ปะ เฮ้ยเจ๋งครับผมเจ๋งอย่างนี้เจ๋งบอกเลยโอ้โหความสามารถของมันเราอาจจะต้องไปศึกษากันหน่อยนะผมโอเคเราอาจจะต้องไปศึกษากันหน่อยนะผมว่าความสามารถมันทำอะไรได้นะผมแต่คือตอนเนี้ยมันกลายเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรนักรบแล้วนะครับผมมันอาจจะช่วยผมตามพระล่าบอกว่าแบบเป็นทีมผมอะไรอย่างเงี้ย เขาเรียกเป็นชนเผ่าอะไรอย่างเงี้ยว่ะทุกคนดูดิ น่าสนใจว่ะเฮ้ยไม่ได้เป็นแบบชนเผ่าหมู่บ้านอะไรอย่างงี้ป่าวะทุกคนแบบช่วยแบบพัฒนาหมู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบทำให้เทพขึ้นมาผมไม่รู้นะตอนนี้คือผมพูดมั่วมากเลยนะผมแต่ตอนนี้คือผมก็รู้ว่าเอาดาบให้มันได้นะผมมันก็กลายเป็นแบบนั้นเลยนะผมโอเคแล้วเราเอาอะไรให้มันได้อีกอะคือไอ้ตัวนี้เอาอะไรให้มันได้อีกไหมอะอยากรู้จังเลย เตียงทุกคนมันขึ้นรูปเตียงครับผมมันทำอะไรอะมันอยากจะนอนปะวะ เราลองเอาเตียงมาให้มันนะผมมันขึ้นรูปเตียงอ่ะ เอาเตียงมาให้มันแล้วกันเนาะโอเคมาลองดูครับผมคือถ้าทุกคนรู้นะบอกเลยนะผมถ้าทุกคนรู้นะผมก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้เลยนะเว้ยว่ามันมีความสามารถอะไรนะผมไม่รู้เท่าไหร่นะผมแต่ผมรู้ว่ามันจับได้อะแต่ผมยังไม่รู้ว่ามันแบบว่า มันมีความสามารถอะไรนะผมในการแบบว่าในการจับนะครับผมจับมาแล้วคือมันแบบทำอะไรได้อะผมยังไม่รู้ในส่วนนั้นมากนะผมใครที่รู้ก็ได้โปรดคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับผมเราจะได้แบบว่าใช้ประโยชน์จากมันแบบว่าให้มีแบบให้มันเกิดประโยชน์นะครับผมโอเคเราลองคราฟดูดิมันอยากขึ้นไปนอนเตียงผมอะเราลองคราฟเอาเตียงไว้ตรงนี้นะเอาเตียงไว้ตรงนี้แถวๆนี้แล้วกันโปะไว้ก่อนโอเค อ่ะเอาเตียงไว้ตรงนี้แล้วมันจะทำยังไง มันทำไงมันจะนอนเหรอ เฮ้ยมันจะนอนป่าวะเฮ้ยมันนอนว่ะ เฮ้ยมันนอนจริงนะทุกคนเจ๋งว่ะเฮ้ย ทำอะไรครับเนี่ยโอเคเดี๋ยวเราจะลองเอาดาบมาให้ตัวเอ้ยเอาขวานมาให้ตัวนู้นนะผมไม่รู้ว่าให้ได้หรือเปล่านะเพราะว่าตัวนี้มันรับดาบตัวนี้อาจจะรับขวานไม่รับนะผมตัวนี้ไม่รับขวานซึ่งตัวนี้รับอะไรวะอ๋อเราเอาหอกมาให้มันดีกว่านะผมลองเอาหอกมาให้มันเพราะว่าเป็นตัวปลาหอกอะเนาะเราลองเอาหอกมาให้มันนะผมโอเคหอกน่าจะมีอยู่นะทุกคน หอกนะครับผมหอกก็น่าจะเป็นหอกนี้โอเคเอาหอกธรรมดาไปให้มันแล้วก็น่าจะไม่เปลืองโอเคไม่รู้ว่ามันจะทำอะไรได้นะจริงๆพูดเลยครับผมทำอะไรได้ไม่รู้นะครับผม น่าสงสัยจริงๆไอ้พวกนี้เดินไปไหนละเดินไปไหนละ เอาหอกให้มันดูนะครับผมโอเค เฮ้ยได้ว่ะ นี่เฮ้ยมันกลายเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรเหมือนแบบชนเผ่าวะวะ มันน่าจะเหมือนชนเผ่าจริงด้วยครับผมโอ้ไอ้นู้นก็เป็นดาบตัวนี้ก็เป็นไอ้นี่ไงตัวปลาหอกครับผมจริงว่ะมันน่าจะเป็นชนเผ่าคอยแบบคุ้มกันเขาเรียกว่าอะไรคุ้มกันช่วยกันรักษากันเองอะไรอย่างงี้ปะวะน่าสนใจครับผมน่าสนใจโอเคแล้วมันจะเดินไปไหนอะมันจะเดินไปไกลไหมเนี่ยฉันไม่อยากให้มันเดินไปไกลอยากให้มันอยู่แถวเนี้ยทุกคน เดี๋ยวเราจะต้องไปศึกษาข้อมูลกันเพิ่มเติมนะผมว่ามันทำอะไรกันได้นะผมน่าสนใจน่าสนใจครับผมโอเคแต่สำหรับ part นี้เราก็จับมันไปแล้ว2ตัวนะผมก็ได้รู้ว่ามันจับได้นะผมแล้วมันก็สามารถแปลงร่างเป็นแบบนี้ได้นะผม เจ๋งเจ๋งเจ๋งนะผม ซึ่งทำอะไรได้อะเดี๋ยวผมอาจจะต้องไปศึกษากันก่อนนะครับผมแต่หน้าตามันก็สวยหล่อเลยนะคนผมชอบอะ โอเคโอเคก็เดี๋ยวไปบอกพี่จิ๋วโอ้พี่จิ๋วน่าจะเห็นแล้วแหละพี่จิ๋วครับผมเห็นยังครับผมโนนโนนโนนพี่จิ๋วมองแล้วแหละพี่จิ๋วน่าจะเห็นแล้วผมมันมีคนป่าที่ทำให้เชื่องได้ด้วยนะพี่จิ๋วผมจับมา2ตัวครับผม
ว้าวสุดยอดไปเลยเจ้ามนุษย์แล้วเจ้ามนุษย์จับมาทำอะไรล่ะรู้ยังว่ามันทำอะไรได้อะ
ผมยังไม่รู้เลยว่าผมมันทำอะไรได้แต่ผมจะไปศึกษาทีหลังนะผมแต่ว่าตอนนี้คือมันเหมือนเป็นแบบชนเผ่าคอยคุ้มครองบ้านเราอะไรอย่างเงี้ยพี่จิ๋ว
ฉันก็คิดว่าอย่างนั้นนะเจ้ามนุษย์ถ้ามันช่วยคุ้มครองบ้านเราก็ดีเลยสิบ้านเราจะได้ปลอดภัย
ใช่แล้วครับพี่จิ๋วบ้านเราจะได้ปลอดภัยนะผมถ้ามันช่วยคุ้มครองบ้านเราก็ดีนะบ้านเราจะได้ปลอดภัยครับผมเจ๋งไปเลยครับผมแต่มันก็เดินไปเดินมาแถวบ้านเรานะเนี่ย อาจจะช่วย คุ้มครองบ้านเราจริงนะผมโอเคโอเค คือมันไม่คิดจะตื่นเลยหรือไงครับผม มันนอนไม่ตื่นเลยเหรอทุกคนมันจะตื่นเมื่อไหร่เนี่ย ผมเดาไม่ได้ครับผมมันจะตื่นเมื่อไหร่ที่รู้มันชื่อว่าที่มั่นใจส่วนตอนนั้นชื่อว่า เดินไปไหนวะเฮ้ยมันจะเดินไปไหนอะครับผมมันเดินไปไกลแต่มันก็ตายหรอกเดินมืดๆมันก็โดนฆ่าตายแล้วทุกคนมันจะตายไหมเนี่ยโอ้บ้าไปแล้วเอาหายไปเลยเว้ยหาย อ๋อตกใจหมดไอ้บ้าเอ้ยอย่าหายตัวสิมันไปไกลจังวะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีฟ่านะผมว่าถ้าผมศึกษามันแล้วมันทำอะไรได้อะเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะผมมันชื่อว่าที่มีชื่อเสียง <laughs> ตัวนี้ชื่อว่าที่มีชื่อเสียงนะผมโอเคถ้าเกิดผมไปศึกษามาแล้วเดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูนะผมว่ามันมีความสามารถอะไรนะผมสำหรับไอ้2ตัวนี้นะครับผม โอเคผมตอนนี้ก็เริ่มจะมืดแล้วนะผมเดี๋ยวเรามาดูกันสิว่ามันจะมีความสามารถอะไรนะผมแต่ผมคิดว่ามันน่าจะออกอาการเหมือนชนเผ่าอะแบบอย่างเงี้ยแบบว่าพอเจอมอนก็ช่วยกันตีนะผมซึ่งไอ้ตัวหนึ่งมันอยู่ตรง ไปไหนแล้ววะอีกตัวมันเดินไปไหนแล้วไม่รู้ว่าตอนนี้มันเดินไปไกลมากๆเลยไปไหนแล้ววะ อีกตัวมันหายไปไหนแล้วไม่รู้อะเขาบอกมาทุกคน มันเดินไปแบบเดินบ้าไปเลยครับผมคือมันเดินแบบเดินบ้าจริงๆอ่ะอ๋อนั่นไงอยู่ตรงนั้นเนี่ยผมอีกตัวนึงอยู่ตรงนั้นนะผมโอเคเดี๋ยวเราจะมาดูตัวนี้กันนะผมนี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ครับผมอยู่ใกล้เราดีนะผมว่ามันจะทำอะไรนะผมคือเดี๋ยวเราจะลองล่อมอนมาเนาะล่อมอนมานะผมว่ามันจะช่วยตีหรือเปล่าแต่ผมคิดว่ามันน่าจะช่วยตีว่ะทุกคน นะผมเพราะว่าเราให้ดาบมันนะมันก็น่าจะช่วยเราตีนะผมโอเคเดี๋ยวมาลองดูกันนะผมรอมอนเกิดก่อนนะผมโอเค มืดพอดีครับผมโอเคมอนเริ่มเกิดแล้วนะผมสวยๆโอเคมาตอนนี้มันอยู่ที่บ้านแล้วผมไอตัวนั้นเดี๋ยวเราจะลองล่อมอนมาสักตัวหนึ่งก็คือตัวนี้ละกันโอเคไม้กระบองกับไม้กระบองครับผมมาเจอกันหน่อยครับผมโอเคมาตามมาเลยนะครับผม เอาตัวนี้แหละครับผมให้มันตามเรามาไปเจอกับไฟกันตรงนั้นนะครับผมโอเคมาน่าจะเจอกันอยู่นะผมโอเคโอเค เอาวะทุกคนมาดูดิว่ามันจะตีไหมครับผมผมคิดว่ามันน่าจะตีนะผมมา เดินมาขนาดนี้แล้วยังไม่ช่วยตีเหรอยังไงครับผมยังไงครับผม มาตรงนี้โอ้มาเอามันเอาครับผมมันเอาเชื่อผมดิมันเอา ปะวะมึงเอาไหมเนี่ยตกลงมึงเอาไหมเนี่ยฮะ มันตีโอ๊ยมันตีโอ๊ยตีเห็นปะ เฮ้ยเอ้ยโอ้แรงอยู่นะแรงอยู่นะครับผมให้ดาบเหล็กไปแรงอยู่นะครับผมถ้าให้ดาบเพชรน่าจะเป็นชุดที่แบบแข็งแกร่งกว่านี้นะทุกคนน่าจะโหดเลยเลยเว้ยถ้าให้ดาบเพชรด้าโอเคนะผมมันตี monster อยู่นะผมเดี๋ยวเราขอแวะไปดูตัวนู้นหน่อยได้ปะอยากจะแวะไปดูตัวนู้นน่ะว่ามันแบบตีหรือเปล่านะผมน่าจะตีว่ะทุกคน มันไปไหนเราไม่รู้นะตอนเนี้ยมันวิ่งบ้าไปแล้วผม ไปไหนแล้ววะ ผมหาอีกตัวหนึ่งไม่เจอแล้วอะทุกคนในตัวปลาหอกอะมัน นี่ไงผมคิดว่าตัวนี้ครับผมผมคิดว่าน่าจะเป็นตรงนี้ โอเคชัดเจนครับผมเราคิดว่าถูกแล้วครับผมตรงนั้นนั่นเองนะผมไอถุงเมื่อกี้นั่นเองนะผมก็คือว่ามันสีแง่แล้วนะผมมันน่าจะโดนมอนฆ่าไปแล้วนะผมโอ้ไอ้บ้าเอ้ยตายไวเกินไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวเราค่อยหาจับกันใหม่ได้นะผมแต่เราได้ไอ้นี้มันมาวะหน้ามันมาทุกคนไม่รู้ว่าทำอะไรได้นะผมโอเคโอเคช่างมันเรามาลองให้มันไฟกันอีกสักรอบนะผมเดี๋ยวเราค่อยไปจับใหม่นะครับผมไอ้สำหรับไอ้ตัวปลาหอกนะผมผมคิดว่ามันก็น่าจะเหมือนแบบปลาหอกช่วยกันนะผมสำหรับไอ้ตัวนั้นมันตีใช่ไหมล่ะอีกตัวนั้นก็น่าจะปลาหอกอะไรอย่างนี้นะผมโอเคคิดว่ามันก็น่าจะแบบเหมือนกันนะผมเป็นชนเผ่าช่วยกันตีนะผมอะไรอย่างนี้เว้ย นี่สองลุมหนึ่งครับผมสองลุมหนึ่งฟัด เออ ตายอู้อย่างนี้นี่เองมันช่วยกันตีนะครับผมซึ่งแปลว่าถ้าอีกตัวก็จะเป็นปลาหอกนั่นเองโอเคโอเคเจ๋งเจ๋งโอเคจัดว่าแจ่มมากๆอ่ะเฮ้ยปั๊มเวลได้เลยนะเนี่ยโอเคมาครับผมตัวนี้มาฟัดกันครับผมฟัดกัน โอ้โห โอ้โหอย่างแรงอ่ะบอกเลยถ้าเป็นตัวปลาหอกมันจะตีป่าวะลองดูกันดีกว่าโอเคล่อมาล่อมาอุ้ยระวังระวังโอเคครับผม มันออกอาการแบบชนเผ่าอะไรอย่างเงี้ยทุกคนผมทราบแล้วครับผมโอเคมา มันไม่ตามมาไอตัวนั้นอะตามมาสิโอเคโอเคตามมาครับผมโอเคมันเฝ้าไปฟัดโอเคมันฟัดครับผมฟัด โอเคถ้าโอ้ไฟไหม้ไฟไหม้โอเคฟัดครับผมโอเคสรุปก็คือว่ามันฟัดนะผมแล้วมันก็ออกอาการเหมือนแบบว่าชนเผ่าคอยรักษาเผ่าตัวเองนั่นเองนะครับผมถ้าเกิดว่าเราทำให้มันมีหลายๆตัวมันก็จะช่วยกันนะครับผมโอเคสำหรับไอตัวเมื่อกี้ก็น่าจะโดนตีตายนะผมเพราะมันก็โดนตีกันได้ด้วยนะผมมันก็น่าจะโดนตีตายนะผมพอเราก็เลยเห็นเป็นถุงนั้นนะผมแล้วเราก็ได้หน้ามันมานะผม ซึ่งมันทำอะไรได้ผมก็ไม่รู้นะครับผม โอเคครับผมคลิปนี้ผมก็ขอแวะมาจับพวก monster ให้มันเชื่องให้ดูประมาณนี้ครับผมเนื่องจากว่าผมอยากจะลองจับมันนะครับผมก็เลยมาจับให้ดูนะครับผม แล้วก็เลยแบบว่าได้ผลสรุปก็ประมาณนั้นผมมันก็ช่วยเราตีได้ดีมากๆเลยนะครับผมโอเคงั้นผมก็ต้องขอ stop พักเบรกคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะผมก็แวะเข้ามาใน Mini World มั่งนะครับผมเนื่องจากว่าไปอยู่ Minecraft อย่างเดียวก็ไม่ได้นะครับผม <laughs> นอกใช่ไหมพี่จิ๋วเดี๋ยวเราจะลืมกันนะครับผม
ใช่แล้วจ้ามนุษย์ เข้ามาเล่นบ่อยๆนะ คนดูก็ชอบดูพี่จิ๋วด้วยแหละจ้ามนุษย์
ก็จริงครับผมคนดูอาจจะคิดถึงพี่จิ๋วด้วยนะผมเดี๋ยวจะแวะเข้ามาบ่อยๆนะครับพี่จิ๋วไม่ต้องห่วงเลยโอเคโอเค งั้นก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะผมมีอะไรก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้อง พักเบรกไว้เพียงเท่านี้นะครับผม บ๊ายบายนะครับผมทุกคนพี่จิ๋วบ๊ายบายทุกคนด้วยครับผม
บ๊ายบายจ้าทุกคน เดี๋ยวเจอกันใหม่นะจ๊ะ
See you.